ค่ะสวัสดีว่าทุกคนนะคะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่เหลือกัน อันนี้เป็นของที่ปล่อยเพิ่มนะคะ ก็จะมีเป็นเซตนะคะ เซตนี้ราคา 10 บาทนะ ก็จะมีบันตัวนี้สโลนะ บันคุมะเนี่ย สโล ตำหนิมาสอบถามในไลน์ได้นะคะ แล้วก็เป็นบันตัวนี้นะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ คือตอนนี้ค่าสูดน้ำมูกบ่อยก็ต้องขอโทษนะ คือ เป็นน้ำมูกอยู่ นี่นะคะจะเป็น บันโทริโทริ ตัวนี้ให้ดูตำหนิได้นะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันอยู่ในถุงซิปล็อกนะคะ ไม่อยากแกะ เนี่ยก็จะมีตรงนี้ เยอะอยู่ พอสมควรตัวนี้ 5 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ของเก่าเนาะ
คนที่เดินถนนก็ ให้กระแสตอบรับเป็นอย่างดี ให้ความสนใจมากๆครับผม
ทีวี
คนก็ชอบกันเยอะเลยนะคะก็ติดตามสำหรับ
ตัวนี้ราคา 20 บาทนะคะ ก็เรามี IG แล้วก็ LINE นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูทีหลังเนาะ นี่ IG จะทิ้งไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะคะ นี่นะคะ ตัวนี้ราคา 20 บาทนะคะ ถ้าพูดราคาผิดก็ต้องขออภัยนะคะ ราคาจะตามใน IG เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นแพนด้าบอล โอเค เดี๋ยวให้มาสอบถามราคาในไลน์หรือไม่ก็ไปดูใน IG นะ เพราะว่าเรากลัวเราพูดผิดนะ คือเราลงราคาเขียนราคาใน IG แล้วนะ เป็นมินิแพนด้าบอลนะคะ ขออนุญาตบีบทุกชิ้นนะ ให้ดูความสโลว์คือจริงๆมันจะดำนะ มัน เนี่ย สีประมาณนี้นะ คือแสงมันส่องแรงมาก ต่อไปนะคะจะเป็นปลาแร่ หนึ่งแถบ ไม่สโลว์นะ นิ่มๆ เนื้อแน่นด้วยแหละ คือแบบแข็งอยู่นะ ก็เป็นมิกกี้เมาส์นะคะ คือแสงมันส่องมานะ อาจจะเห็นแบบ สว่างไปนิด ต่อไปก็จะเป็น <laughs> ขอโทษนะคะ ถ้าคลิปนี้ไม่ดีไงก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ก็จะเป็นแพนด้าบัน ไม่สโลว์นะ เป็นมินิโดนัทสีเขียวนะ เครปนะคะไม่สโลว์เลย ก็เป็น โดนัทนะคะ ขออนุญาตบีบแรงนิดนึงนะ ตัวนี้เห็นยากมากเลยก็ไม่ค่อยเห็น มันสโลว์นะดู เห็นปะ ไม่ค่อยเห็นนะ โอเคนะคะ ก็มีแบบ เท่านี้เลย เยอะมาก ก็คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าคลิปนี้ไม่ดียังไงก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ